ปังไม่แผ่ว ลิซ่า สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยโพสต์นี้สูงถึง 13 ล้านไลค์ ผ่านพ้นวันเกิดครบ 25 ปีเต็มไปหมาดๆ สำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่ง ลิซ่า Black Pink ที่วันเกิดปีนี้ลิซ่าได้บินกลับไทยในรอบ 3 ปี มาฉลองกับครอบครัว ซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ไทย ลิซ่าแฮปปี้มากๆค่ะ ได้กิน ได้เที่ยว โดยทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยลิซ่าได้บอกเล่าความในใจผ่านอินสตาแกรมไว้ว่า "I'm so happy that this year I can spend my birthday with family and friends. Thank you everyone for making another year of my birthday so special." ซึ่งแปลความได้ว่าฉันมีความสุขมากที่ปีนี้ฉันสามารถใช้เวลาวันเกิดกับครอบครัวและเพื่อนฝูง ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันเกิดฉันอีกปีพิเศษมาก ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าโพสต์วันเกิดของลิซ่าได้กลายเป็นโพสต์ใน IG ที่เร็วที่สุด 13 ล้านไลค์บนอินสตาแกรมในประวัติศาสตร์ของศิลปินเคป๊อปหญิงและในเอเชีย ใช้เวลาเพียง 38 ชั่วโมง 15 นาที สถิติก่อนหน้านี้ของลิซ่าคือ 66 ชั่วโมง 55 นาที เรียกได้ว่าลิซ่า Black Pink ยังคงฮอตและมาแรงไม่มีวันแผ่วจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ